ชีวิตที่จริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะปัญหาในบ้านเรานะ
ค่ะ
ปัญหาที่บ้านเขาแล้วกระทบมาถึงบ้านเราก็เยอะนะโดยเฉพาะแถวแถวตะวันออกกลาง
บ้านเราด้วย ใช่ค่ะ กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
อ่ะโฟกัสเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันนะว่าอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง
ยืดเยื้อ
ที่ผ่านมาก็รบกันมาโดยตลอดนะแต่รบผ่านตัวแทน
ค่ะ ค่ะ
อิหร่านจะใช้ตัวแทนที่ฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆเช่นฝังตัวอยู่ในเลบานอนฝังตัวอยู่ในซีเรียฝังตัวอยู่ในเยเมนฝังตัวอยู่ในอิรักก็จะใช้ตัวแทนที่สร้างกันขึ้นมาที่ปั้นกันขึ้นมาแล้วกระจายไปฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆรบกับอิสราเอลแทนตัวเอง
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าล่าสุดสถานการณ์เนี่ยมันบีบให้อิหร่านต้องเริ่มกระโดดออกมารบกับอิสราเอลด้วยตัวเขาเองโดยตรง
ใช่ <clears throat>
ก็คือควักปืนมายิงกันตรงๆแต่ก่อน
ใช่ค่ะ เขาก็มีอาวุธของเขาอยู่อ่ะอืม
อิหร่านก็ยัดยัดปืนใส่มือตัวแทนให้ตัวแทนมายิงกับอิสราเอลแต่คราวนี้สถานการณ์มันบีบแล้ว
ต้องรบเอง
อิหร่านต้องควักปืนแล้วก็ยิงกับอิสราเอลเขาโดยตรง
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มาได้อย่างไรถึงจุดนี้มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
มันต้องเริ่มจากปลายเดือนกันยายนนะ
อืม
ปลายเดือนกันยายนเนี่ยอิสราเอลก็ใช้กองกำลังทางอากาศเนี่ยบินเข้าไปถล่มทางด้าน
ใต้
ทางด้านตอนใต้
ชานเมืองทางใต้กรุงเบรุต
ทางด้านตอนใต้ของกรุงเบรุตเบรุตนี่เป็นเมืองหลวงของประเทศเลบานอน
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันที่จริงเขาเริ่มถล่มเรื่อยจากชายแดนเลบานอนลึกเข้าไปถึงชานกรุงเบรุตนี่แหละ
เบรุตใช่ เริ่มจากถล่มกองบัญชาการกลางของฮิสบอลเลาะห์เลยนั่นแหละ ใจกลางไข่แดงเขาเลยแหละอืม
ปรากฏว่าปฏิบัติการเเมื่อวันที่
รอบนี้
ยี่สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยอิสราเอลตัดสินใจใช้อาวุธต้องห้ามต้องเรียกว่ามันเป็นอาวุธสงครามประเภทอยู่ในบัญชีแบ็คลิสต์คืออาวุธต้องห้าม
อาวุธต้องห้าม ค่ะ
ตามข้อตกลงระหว่างประเทศเขาห้ามใช้กันนะ
ค่ะ
มันเป็นอาวุธที่เรียกว่า
Bunker Buster ใช่ไหมอืม
จรวด
ค่ะ
bunker bomb
อืม
bunker bomb
ค่ะ
bunker bomb
อืม
รุ่น บี แอล ยู หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
ถล่มใส่ทางด้านตอนใต้ของกรุงเบรุตนะนะ
อืม
ผลที่เกิดขึ้นก็คือผู้นำของฮิสบอลเลาะห์ที่ชื่อฮัสซัน
ใช่ค่ะ ซาเยดฮัสซาน นาลัลเลาะห์อืม
เสียชีวิตขณะกำลังประชุมอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน
ใช่ค่ะ พร้อมกับแกนนำระดับสูงก็เสียชีวิตคู่กันไปด้วยนะคะ อาลีคาลากีด้วยอืม
ทีนี้ต้องอธิบายกันนิดหนึ่งนะว่าไอ้เจ้า
ค่ะ
bunker bomb บี แอล ยู หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากอเมริกา
คนผลิตใช่ไหมอืม
อเมริกาก็หยิบยื่น bunker bomb ยัดใส่มืออิสราเอลเอาไว้สู้กับอิหร่านและก็ตัวแทนอิหร่านนี่แหละ
ค่ะ ก็เลยได้ใช้รอบนี้เลยไง
วันดีคืนดียี่สิบเจ็ด
อืม
กันยาที่ผ่านมา อิสราเอลก็เอาไอ้ bunker bomb บี แอล ยู หนึ่งศูนย์เก้านี่แหละ ขนาดหนึ่งตันเลยนะโอ้โห
ค่ะ ใหญ่นะ
ขนาดหนึ่งตันนะ
ไม่ต้องบอกกำลังทำลายล้างขนาดไหน อืม
ใส่เครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า ไอ
ค่ะ
แล้วก็ขนไปถล่มใส่
อืม
ตอนใต้ของกรุงเบรุตตรงนั้นเป็นเป็นศูนย์บัญชาการของฮิสบอลเลาะห์ใช่ไหม
ฮิสบอลเลาะห์ใช่ใช่ค่ะ เป็นศูนย์บัญชาการเลยค่ะ กองบัญชาการกลางเลยอ่ะอืม
ก็เอา จรวดติดหัวรบไอ้ bunker bomb นี่แหละไอ้บี
ค่ะ
แอล ยู หนึ่งเก้าศูนย์นี่แหละถล่มใส่ลงไปเลย
ค่ะ
ไอ้ ความสามารถของไอ้ bunker bomb เนี่ยมันสามารถ
ทะลุทะลวง
เจาะพื้นทะลุทะลวงถึงอุโมงค์ใต้ดินได้อะ
สิบสองถึงสิบห้า เมตรอะ ลึกไหมล่ะ
เขาพูดกันว่า เขาพูดกันว่าด้วยความน่ากลัวของมันด้วยอานุภาพของมันจึงเป็นอาวุธต้องห้ามตามข้อตกลงระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าสหรัฐก็ส่งให้อิสราเอลอิสราเอลก็มาใช้ถล่มกะการข่าวรู้ละ
อืม
ว่าแกนนำฮิสบอลเลาะห์เข้าประชุมในอุโมงค์ใต้ดินตรงนั้นตอนนั้นตรงนั้นและตอนนั้นก็เอา
เขาก็เลยไปไปเป้านั้นเลย
บังเกอร์บอมถล่มเลยแล้วก็ตายฮัสซันตาย
ใช่ค่ะ ใช่ ตายเลยค่ะ
โอ้โห
ผู้นำฮิสบอลเลาะห์เขาบอกเสียชีวิตในรอบนี้พร้อมกับแกนนำคนสำคัญที่ประชุมอยู่
ฮัสซันตายเลย ฮัสซันตาย โอ้โห
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะไม่แค่นั้นนะอิสราเอลยังส่งกองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้าเลบานอน
ค่ะ
ทางอิสราเอลก็พยายามพยายามจะบอกกับชาวโลกว่าเป็นการ ปฏิบัติการภาคพื้นดินแบบจำกัดพื้นที่แต่ในความเป็นจริงนะก็ส่งกองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้าไปเรื่อยรุกเข้าไปเรื่อย
อืม ค่ะ
ก็รอวันที่จะรุกเข้ากรุงเบรุตนี่แหละ
นั่นแหละ
นั่นก็คือเป้าหมายและเขาก็คาดว่าถึงจุดนั้นแน่ๆ
ค่ะ อืม
แล้วทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสถานการณ์ที่มันกดดันแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาละวะ
อืม
อิหร่านก็ตัดสินใจถล่ม
อ่ะ มาฝั่งอิหร่าน อืม
ขีปนาวุธที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก
ฟัด
ใส่อิสราเอลเกือบเกือบสองร้อยลูกอะ
อืม ใช่ค่ะ ถล่มไปเลย อืม
ถามนิดหนึ่งคุณแมวสาวไฮเปอร์โซนิกคือ
ฟัตตา อืม
เขามีชื่อว่าฟัตตา
ใช่ ฟัตตา ขีปนาวุธเนี่ยเขาเรียกว่าฟัตตา ตัวเนี้ยเรียกว่าฟัตตา
ถ้าถามว่าไฮเปอร์โซนิกคืออะไร
อืม
มันก็คือ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง
ความเร็วเหนือเสียง ใช่ค่ะ
ความเร็วเหนือเสียง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก
เป็นจรวดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอะเร็วกว่าเสียงอย่างน้อย ห้า เท่าพี่ดนัย เร็วกว่าเสียง
สามารถสามารถที่จะหลบหลีกหรือจะทะลุผ่านไอ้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 
อืม
ไอ้ไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ
ใช่ค่ะ แล้วทางเลี้ยวที่ซับซ้อนนะมันทะลุทะลวงได้หมดเลย เพราะนั้นมันจะหลบเลี่ยงการสกัดกั้นขีปนาวุธตัวนี้ได้ อืม
ก็ถล่มเมื่อตอนกลางคืนของวันที่หนึ่งตุลานี่เอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่หลังจากที่ถล่มไปสองร้อยลูกแล้วหยุดนะบอกสั่งสอนแค่นี้พอ
อืม
แต่คุณคิดว่า
ไม่จบหรอก
อิสราเอลจะเอาคืนไหม
แน่นอน
ขณะนี้โลกทั้งใบเขาก็จับจ้องมองว่าอิสราเอลจะเอาคืนอย่างไร
อิสราเอลจะไงต่อ ใช่จะเอาไง
ในความคาดหมายมีโอกาสเหลือเกินที่จะรุกเข้ายึดกรุงเบรุต
ค่ะ อันนี้แหละเขาจ้องอยู่
เลบานอน
เขาจ้องอยู่อืม
อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยเราจะต่อสายไปที่
ดรสราวุธอารีค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สราวุธค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สราวุธคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สราวุธคะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์สถานการณ์มันมาถึงขั้นอิหร่านต้องควักปืนยิงกับอิสราเอลด้วยตัวเองแล้วล่ะไม่ไม่ได้รบผ่านตัวแทนแล้วล่ะ มันจะไปต่ออย่างไรครับ
ค่ะประเมินยังไงคะสถานการณ์ณตอนนี้จุดนี้ค่ะ
คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะฮะที่มีการเผชิญหน้ากันโดยตรง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือเดือนเมษายนตอนที่อิสราเอลได้ถล่มโจมตีกงสุลของ อิหร่านในดามัสกัสนะครับแล้วขณะช่วงนั้นเนี่ยอิหร่านก็ได้โจมตีในลักษณะอย่างนี้ก็คือใช้
ครับ ครับ
cruise missile ใช้จรวดเนี่ยเข้าไปยิงโจมตีอิสราเอลโดยตรงเลยนั่นซึ่ง
ครับ
ค่ะ
นั่นคือครั้งแรกนะครับ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยครั้งที่สองนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่ผมคิดว่ามันแตกต่างจากครั้งแรก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคือคือครั้งที่แล้วเนี่ยใช้ cruise missile แต่ว่า
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยใช้ ballistic missile
ครับ
นะซึ่งซึ่งมันมีพลานุภาพมากกว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นภาพตามโซเชียลมีเดียว่า
ครับ
จรวดของอิหร่านเนี่ยหลายลูกมันตกเข้าไปยังเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างทางการทหารของ
ครับ
อิสราเอลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เตือน
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาครั้งก่อนเนี่ยเตือนสหรัฐอเมริกาหลายวันก่อนที่จะโจมตีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแค่สอง
ครับ ไม่เตือน
สองถึงสี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับครับ
อืม
ครับอืม
นะฮะ
ครับ
คือคือผมคิดว่าที่ อิหร่านเตือนสหรัฐอเมริกานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะ เอ่อให้สหรัฐอเมริกาทราบในระยะสั้นนะเพื่อที่จะได้เตรียมการรับการนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก
ครับ ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยออกมาพูดชัดเจนว่าอิหร่านไม่ต้องการ สงคราม นะแล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้ของอิหร่านเนี่ย
ครับ
จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอลไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะว่าอิสราเอลจะเล่นอย่างไร
ครับ
นะฮะจะตอบโต้กลับมายังอิหร่าน
อืม
ครับ
อย่างไร
ค่ะ
ครับ
นะอันนั้นเป็นเป็นผมคิดว่ามันจะเป็น เอ่อมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับ
ครับ อืม ครับ อาจารย์ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้ว แตกต่างจากเมื่อเดือนเมษา อย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่าอิสราเอลครั้งนี้ เป็นฝ่ายใช้อาวุธร้ายแรงก็คือ bunker bomb ถล่มก่อนนะครับ ในเวลาต่อมาพออิหร่านจะเอาคืนก็เริ่มหันมาใช้ supersonic hypersonic กันนะครับ เริ่มใช้อาวุธที่ร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเอากันอีกยกหนึ่งถ้ามียกที่สามและปะทะกันตรงๆแรงๆ จะจะเกิดการยกระดับ อาวุธที่จะใช้ถล่มกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับใช่ครับคือ ขณะนี้เนี่ยถ้าเรามองถึงฉากทัศน์ของ พัฒนาการความขัดแย้งความรุนแรงที่มันจะเกิดขึ้นในภูมิภาคต่อจากนี้เนี่ยนะฮะคือผมคิดว่าเราคงจะต้องจับตาฝ่ายอิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนก็ออกมาบอกนะครับว่า ฉากทัศน์อันแรกเนี่ยนะฮะถ้าเรา ถ้าเราจะจะดูสถานการณ์ที่มันพัฒนาไปเนี่ยก็คือ
ครับ
เอ่อก็คือประการแรกเลยเนี่ยนะฮะก็ก็คือการที่อิสราเอลเนี่ยจะเข้ามาโจมตีอิหร่านเหมือนกันนะแต่ว่า
ครับ
มันจะเป็นไปในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น
ครับ
นะฮะคุณดนัยคุณอมรรัตน์คงจำได้เมื่อเดือนเมษายนตอนที่อิหร่านได้โจมตีโดยตรงไปยังอิสราเอลเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็เอาคืนเหมือนกันแต่เอาคืนในเชิงสัญลักษณ์มีอะไรเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆที่
อืม ครับ ครับ
กรุงอิสฟาฮานของประเทศอิหร่านเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ
ครับ
คุณดนัยครับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะคำนวณแล้วประเมินแล้วว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย
ครับ
นะการที่จะไปตอบโต้อิหร่านเอาอย่างรุนแรงเนี่ยจะนำไปสู่สงครามภูมิภาคที่จะทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นตอบโต้เนี่ยตอบโต้แน่นะแต่ว่าเอาให้มันเป็นเชิงสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆก็พอ
ครับ ครับ
นะถ้ามันเป็นแค่นั้นเนี่ยการเผชิญหน้าคนโดยตรงการใช้ความรุนแรงระหว่างสองฝ่ายก็จะ
ครับ
ยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่เกิด
ครับ
นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามัน
ครับ
มันมันเลื่อนลำดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือการ ทำลาย โรงกลั่นน้ำมันของประเทศอิหร่าน
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยอิหร่านก็ออกมาบอกแล้วนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ
อิหร่านจะไม่ให้น้ำมัน ในตะวันออกกลางเนี่ยได้ไหลออกไปจากตลาดโลกแม้แต่หยดเดียว
ครับ
ค่ะ
ฮะโอ้โหอันนี้มันน่ากลัว
อืม
อันนี้น่ากลัวนี่น่ากลัว
นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าถ้าอิสราเอลสหรัฐอเมริกาวางแผนทำลายเอ่อทำลายเศรษฐกิจของอิหร่านเพราะว่าน้ำมันเนี่ยคือหัวใจทางเศรษฐกิจของอิหร่านเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อิหร่านก็คงจะทำลายโรงกลั่นน้ำมันของประเทศต่างๆในภูมิภาค ตะวันออกกลางอ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา นะอันนี้คืออันที่สองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะถ้าหากว่าอิสราเอลสหรัฐอเมริกาซึ่งล็อกเป้าไว้นานแล้วว่าจะทำลายนั่นก็คือการทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยโอ้ตรงนี้มันคือมันคือจุดพีค
ครับ ครับ จุดพีกเลย
นะมันคือ
อืมลุก
นะครับอืม
ใช่ฮะมันคือ
แน่นอน ลุกอืม
อืม
สถานการณ์ของสงครามที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆนะคุณดนัยคุณอมรรัตน์อย่าลืมว่าอิหร่านเนี่ยเขาควบคุมน่านน้ำที่เรียกว่าช่องแคบเฮอร์มุช
อืม ครับ
อ่าใช่
นะเป็นน่านน้ำที่
ช่องแคบสำคัญ ค่ะ
น้ำมันจากอ่าวเปอร์เซียเนี่ยจะไหลออกมาจากช่องแคบตรงนั้นออกไปสู่ตลาดโลก
ครับ
ค่ะ
ถ้าอิหร่านปิดนะและอิหร่านก็ก็ก็ออกมาขู่หลายรอบแล้วนะว่า
ครับ ครับ
ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอิหร่านจะปิดน่านน้ำตรงนี้โอ้โหส่งผลกระทบ
ครับ ครับ
นะแล้วสหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปก็คงไม่ยอมนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็คงจะตอบโต้อิหร่านนำไปสู่สงครามในระดับภูมิภาคแล้วจะนำไปสู่การ
ครับ ครับ
เข้ามาของตัวแสดงต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ ครับครับ
เรายังไม่เห็น ภาพตรงนั้นชัดเจนมากนะไอ้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
scenario ที่มันเป็น worst case เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นขณะนี้คือคือความเข้มข้นรุนแรงในสมรภูมิที่เลบานอนครับ
เลบานอน
อืม
ทีนี้อาจารย์ keyword มันอยู่ตรงนี้ก็คือ อิสราเอลจะเอาคืนอย่างไรจะเอาคืนกันขนาดไหนจะเป็น keyword ที่จะเป็นตัวชี้ทิศทางสถานการณ์ถูกต้องนะอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้เราก็ยังไม่เห็นกันชัดเจนนะว่าจะเอาคืนขนาดไหนและก็อย่างไรและก็เมื่อไหร่แต่มันก็มีคำขู่จากอิสราเอลเขาบอกว่าเขาจะถล่มโรงกลั่นน้ำมัน และข่าวบางกระแส อิสราเอลไปไกลถึงขนาดบอกว่าจะถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยแต่ถ้าเขาทำตามคำขู่จริงๆแน่นอนโลกทั้งโลกนี่ไปแน่ใช่ไหมครับอาจารย์
เกิดสงครามแน่ๆใช่ไหมคะ
คือแน่แน่นอนนะครับคือถ้าเทียบกันในเชิงศักยภาพทางการทหาร
อืม
อิหร่านคงไม่สามารถที่จะเทียบได้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา
ใช่
แต่ปฏิบัติการของอิหร่านที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม วันที่ยิงเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกเราเห็นร่วมกันว่าอิหร่านอิหร่านสามารถที่จะทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลในทุกๆที่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าอิหร่านจะสู้ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าการทำลายล้างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ผมคิดว่าอิหร่านจะทำเนี่ยเขาพยายามที่จะ ลดความรุนแรงลงไม่ทำสงครามใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อิหร่านทำมาตลอดก็คือสงครามลากยาว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคือคือเป็นเป็นการเป็นการสงครามที่ ที่อิหร่านต้องการที่จะให้ อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาติดลม
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นสงครามที่ใช้เวลานานนะเราจะเห็นได้ว่าทั้งอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเนี่ยทำสงครามเผชิญหน้ากันมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะแต่ว่ามันเป็นสงครามที่เป็นสงครามตัวแทนแล้วก็สงครามลับนะนี่คือสงครามที่อิหร่านต้องการเห็นคือยื้อสงครามของการยื้อเวลาแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องการ
ครับ
quick war ต้องการสงครามแบบรบชนะเด็ดขาดรวดเร็ว
ครับ
นะเราเห็นสงครามหกวันในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดเราเห็นสงครามหลายสงครามแม้แต่กาซาซึ่งอิสราเอลคิดว่าโอ้โหมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ว่ามันลากเข้าไปเป็นปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
รวมถึงในเลบานอนด้วยขณะนี้สายตาทุกคู่มองไปที่ประเทศเลบานอนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็น
ครับ โอเค
สนามกลางของการต่อสู้ระหว่างสองประเทศนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ อิสราเอลก็รู้ดีรู้ว่าอิหร่านเล่นเกมลากยาวนะครับ ดังนั้นดังนั้นมีความน่าจะเป็นไหมครับว่าอิสราเอลตัดสินใจใช้กองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้ายึด เลบานอนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รุกเข้าไปยึดกรุงเบรุตนะครับเป็นไปได้ไหมครับเหมือนกรณีที่เข้าไปยึดฉนวนกาซาเข้าไปยึดเวสต์แบงก์เป็นไปได้ไหมครับ
ตอนนี้กำลังมีความพยายามครับคุณดนัยครับ
อืม
อืม
กองทัพของอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะรุกเข้าไปในภาคพื้นดินเข้าไปทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกฮิสบุลลอฮ์เนี่ย สกัดไว้นะครับแล้วก็ยิงตอบโต้จนกระทั่งเราเห็นข่าวล่าสุดก็คือว่าทหารจำนวนมากของอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิต
ครับ ครับ
และอิสราเอลต้องล่าถอยออกมากลับมายังภาคเหนือของประเทศของตัวเอง
ครับ ครับ
คุณดนัยครับ
ครับ
การสู้รบระหว่าง กาซากับเลบานอนภาคใต้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ฮามาสกับฮิสบุลลอฮ์เนี่ยมีศักยภาพที่แตกต่างกัน
ครับ
นะการที่อิสราเอลจะเข้าไป กระทำในเลบานอนเหมือนกับที่ตัวเองกระทำในกาซาเนี่ย
ครับ
มันยากมากนะฮะและถึงแม้ว่า
อืม
ถ้าหากว่าอิสราเอลจะสามารถที่จะเข้าไปในเลบานอนได้โอ้โหมันจะกลายเป็นสงครามการต่อต้านการยึดครองที่หนักมาก
ครับ
อิสราเอลเคยพูดอย่างนี้ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ว่า
ครับ
อิสราเอลจะเข้าไปในเลบานอนนะเจาะจงเป้าหมายการโจมตีการยึดครองแบบจำกัดนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆเนี่ยเข้าไปติดลมอยู่สงคราม
ครับ ครับ ครับ
ยาวนาน สิบแปด ปีจนกระทั่งอิสราเอลต้องถอนตัวออกมา
ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันอิสราเอลประกาศในลักษณะเดียวกันจะเข้าไปปฏิบัติการทำลายโครงสร้างกลุ่มฮามาสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเข้าไปได้จริงๆผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นสงครามที่ลากยาวแล้วตะวันออกกลางตอนหลังเนี่ยคุณดนัยครับมันเปลี่ยนไปมาก
ครับ
ค่ะ
หลังสงครามหลังอาหรับสปริงและสงครามกลางเมืองในประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันเกิดกลุ่มขบวนการติดอาวุธเยอะแยะมากมาย
ครับ
มีนักรบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและนักรบเหล่านี้เนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปทำสงครามกับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาในเลบานอน
ครับ ครับ
นะเหมือนกับสงครามอิรักปี สองพันสาม อ่ะ สหรัฐอเมริกาเข้าไปยึดครองที่นั่น
ครับ
ทำให้อิรักกลายเป็นสนามกลางของการต่อสู้ของบรรดานักรบชาติต่างๆแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกเพราะว่าส่วนหนึ่งของพวกขบวนการต่อต้านเหล่านี้เนี่ยกลายพันธุ์กลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันก็คือกลุ่ม
ครับ
ไอ เอส
ครับใช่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 
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้ง
ครับ
ทั้งสองสองแนวรบเนี่ยนะฮะทั้งเลบานอนแล้วก็การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างอิหร่านกับ
ครับ
กับอิสราเอลเนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าโอ้น่าติดตามแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อต่อทุกมิติของโลกนะฮะ
ครับ ครับ ครับสมมุติว่าเลบานอนถ้าซ้ำรอยซีเรียซ้ำรอยอิรักกลายเป็นสนามรบกลายเป็น สถานที่ที่เข้ามาทำสงครามตัวแทนแล้วก็รบกันยับเยินรบเละกันทั้งประเทศเนี่ยนะฮะสุดท้ายเผลอๆเลบานอนจะกลายเป็นโรงเรียนผลิตกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงขึ้นมาอีกหนึ่งพื้นที่เป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์
เออใช่ครับแต่ว่าเอ่อเอ่อขบวนการต่อต้านที่จะเกิดขึ้นในเลบานอนเนี่ยมันจะเป็นขบวนการที่ เอ่อเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมชีอะห์
ครับ
เพราะว่าเครือข่ายของอิหร่านที่อยู่รอบๆนั้นเนี่ยไม่ว่าจะในซีเรียก็ดีในอิรักก็
ค่ะ
ครับ
ดีใน
ครับ
เยเมนก็ดีเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นเป็นฝ่ายชีอะห์ซึ่งจะแตกต่างกับไอ้ขบวนการที่มันเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ขบวนการอัลกออิดะห์ขบวนการไอซิสเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะสังกัดอยู่ทางฝ่ายซุนนี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกันในในเชิงของ แนวทางการต่อสู้นะวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อิหร่านจะให้การสนับสนุนขบวนการลักษณะอย่างนี้เพราะว่าอิหร่านก็ใช้สงครามยืดเยื้ออย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะครับเป็นสงครามตัวแทนนะอิหร่านก็คงจะคือคือพูดง่ายๆก็คือว่าอิหร่านจะไม่ยอมให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยพ่ายแพ้ในสงครามเลบานอนอย่างแน่นอนจะ
ครับ โอเค
อืม
โอเค
ใช้ทุกวิถีทางในการที่จะต่อสู้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาที่นั่น
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายนะบรรทัดสุดท้ายจริงๆอาจารย์มันก็ขึ้นอยู่กับอิสราเอลจะเอาคืนขนาดไหนเอาคืนอย่างไรนั่นจะเป็น keyword ในการที่จะกำหนดสถานการณ์ในช็อตต่อไปและเราสรุปกันดังนั้นนะครับอาจารย์
หลังจากนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ดรสราวุธอาลีค่ะ จากศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ขีดเส้นใต้นะถ้าอิสราเอลโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิหร่านตามคำขู่จริงๆสิ่งที่โลกจะได้เห็นก็คืออิหร่านจะตอบโต้ด้วยการปิดกั้นสกัดกั้นไม่ให้น้ำมันทุกลิตรไหลออกจากตะวันออกกลาง
เออ ค่ะ ค่ะ นั่นแหละเรื่องใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปถล่มโรงกลั่นน้ำมันของประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐและรวมไปจนกระทั่ง การ ตัดเส้นทางขนส่งน้ำมันจากตะวันออกกลางไปยังตลาดโลก
ขนส่งน้ำมัน ค่ะ จบเลย
ก็ต้องดูกันนะครับโลกทั้งใบอยู่ไม่เป็นสุขแน่
อืม ค่ะ
แต่ถ้าอิสราเอลยกระดับถึงขนาด ไปไปบอมไปถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างที่ขู่จริงๆ
เออ
คราวนี้สงครามโลกแล้ว
ได้เกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นจุดธูปไปด้วยกัน
พูดได้เลยสงครามโลกแน่ๆจุดธูปไปด้วยกันก็แล้วกัน
จุดธูปบุ้มไปด้วยกันแล้วกันนะคะ
ถ้าจะดูทิศทางสถานการณ์เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ